สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เรามาดู preamp นะครับ J-Fet preamp class A นะครับ ที่เป็น วงจรของ Mark Linson นะครับ ก็ อันนี้ผมปิดโลโก้เหมือนที่บอก ผมเริ่มลงอุปกรณ์บางส่วนไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้ J-Fet ที่สั่งมาจากจีนนะครับ ยังมาไม่ถึง ก็เลยต้อง มาลงอุปกรณ์พวก ทางฝั่ง power supply ที่เราหาได้นะครับ พวก L 317 337 นะครับ แล้วก็ capa นะ บางส่วนผมก็บัดกรีไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ terminal มีของอยู่นะครับ ก็เลยใส่เข้าไป นะครับ heatsink กับพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ผมก็สั่งจาก Shopee ครับ <laughs> คือเข้าไปดูแล้วก็กดสั่งมา ไม่มีเวลาไปร้านอิเล็กทรอนิกส์ไปเดินหาแล้วครับ เสียเวลานะครับ สั่งเอาดีกว่านะแล้วก็ ส่วนหนึ่งจะ วันนี้จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ผมเลือกใช้ ตัว capa นะครับ เป็นไมล่า อันเนี้ย เป็นของนิเซอินะครับ ของเก่าแล้วก็ ค่อนข้างคุณภาพดีนะครับ ดีเลยแหละตัวเนี้ย เพราะว่าผมซื้อมา 10 ตัวนะครับ เอามาวัดเนี่ย ค่ามัน ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ ต่างจากตัวนี้ที่ผมจะเอามาตั้งใจเอามาเป็น capa คู่ตัวนี้นะครับ ซื้อมา 4 นะครับเพื่อนๆ ผมทุบทิ้งไปแล้ว <laughs> 1 ตัว และอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ โหผิดหวังมากๆนะครับ ตัวละ 30 บาทนะครับ ดีที่มันไม่แพงมากนะครับ ก็คนขายเขาไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่า เขา ขายหลายอย่างนะครับ แล้วก็คงไม่มีเวลามานั่งวัดส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ผมวัดออกมาแล้ว โอ้ค่าน่าผิดหวังมาก 4 ตัวนี้นะครับ แต่ จะบอกเพื่อนๆว่า capa input capa ภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวเนี้ย ที่เขาให้ใช้ 2,235 35 โวลต์นะครับ 2,200 ไมโครฟาราดนะครับ ถ้าเราไปซื้อ ทั่วไปนะครับ ตัวค่อนข้างจะหลายตังค์อยู่นะ แล้วก็ บอร์ดหนึ่งใช้ 8 ตัวเพื่อนๆคิดดูดิ สมมุติผมสมมุติเล่นๆนะ เกรดโอเคหน่อยอะ15-20 บาทอย่างเงี้ย 8 ตัวก็คูณเข้าไป เฉพาะ capa filter เนี่ยจนละ <laughs> ก็ ผมไปค้นเจอนะครับ ตัว ตัวนี้เขาทำส่งโรงงานนะครับ เป็น capa ของเอลน่านะครับ ค่า 3,600 ไมโครฟารัด 35 โวลต์ แต่สังเกตว่าขาเขาจะ งอข้างหนึ่งนะครับ เป็น capa ใหม่แกะกล่องนะครับ แต่ คนที่เอามาขายเนี่ยเขาก็อยู่บ้านหม้อแหละร้านอ่ะ ผมก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ เขาการันตีว่าโอเคเป็นของใหม่ แล้วก็เป็น ป้อนโรงงานที่ทำเกี่ยวกับทางด้าน audio โดยเฉพาะนะครับ ผมก็เลยสั่งมา แล้วก็ใช้เครื่องวัดนะครับ ค่าใกล้เคียงกันหมดเลย ไม่มีตัวไหนเสียเลยนะครับ แล้วก็ได้มา 2 ค่านะครับ ตัวนี้เป็น 470 35 โวลต์ ก็ดีหมดนะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้ตัดขาเป็นขายาวปกติ นะ capa อิเล็กโทรไลต์แบบนี้ก็ เขาจะ ขาเขาสั้นเนาะ เขาจะให้ดู mark นะครับ สีดำตรงเนี้ยก็คือ ขั้วลบนะครับ ขาตรงเนี้ยที่เขางอไว้ นะ ผมก็เอาใช้คีมตัดคลิปออกนะครับ มันก็เป็นขาปกติแล้วก็เสียบลงไปใน PCB เดี๋ยวจะวัดให้ดูครับของนิเซอิตัวนี้ นะ ค่า .22 ก็คือเขาเป็น 220 นะครับ 22224 โค้ดเขา แต่ผมวัดเกือบทุกตัวนะครับ เนี่ย ได้ 227 เห็นไหม โอเค ตอนนี้ผมเริ่ม ซีเรียสเรื่องของค่าของอุปกรณ์นะครับ บางทีเราซื้อมาเราไม่มีเครื่องวัดอะเราก็สุ่มใส่เข้าไป แล้วเสร็จแล้วมันคุณภาพมันออกมาไม่ดีเนี่ย แย่เลย ตัวนี้ได้ 226 ครับ ค่ามันจะใกล้เคียงกันหมดครับ 224 226 228 เงี้ยครับ เนี่ย 227 นะครับ ผมถือว่าโอเคนะครับ คุณภาพดีเลย ผมถึงเอามาใช้ แต่ไอตัวนี้ที่ผมบอก <laughs> 2.2 ไมโครนะครับเพื่อนๆ ให้ดู เดี๋ยวดูซิ ได้เท่าไหร่ เนี่ย ได้ 347 นาโน เพื่อนๆคิดดูดิ หายไปเท่าไหร่ แล้วตัวที่ผมทุบทิ้งเนี่ย ได้แค่หลักสิบนะครับ <laughs> แย่มาก แล้วก็ 1 ใน 4 เอ้ย 2 ใน 4 อ่ะ มีค่าที่แบบใกล้เคียงอยู่ตัวเดียว เนี่ย 2.2 ไมโคร เนี่ยวัดให้ดู ผมก็เลย เนี่ยได้ 2256 นาโน 2256 นาโน ก็ 2.2 2.25 นะครับ เนี่ยถ้าได้ค่าอย่างเงี้ยทุกตัวนะผมใช้นะ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ครับเพื่อนๆ <laughs> อีกตัวหนึ่งได้เท่าไหร่ ก็อยากจะย้ำกับเพื่อนๆนั่นแหละว่าเวลาเราซื้อ capa มาเราควรจะเช็คนะ1380เนี่ย ค่าหายไปเพียบเลยเพื่อนๆแล้ว ESR 4.1 โอห์ม ผมถือว่าไม่ควรจะใช้ครับ <laughs> นะ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะระวังเวลาเราจะประกอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยวผมจะ บัดกรีนะครับ พวกนี้ยังไม่ได้บัดกรีนะเดี๋ยวจะบัดกรีตัว capa filter นะครับภาคจ่ายไฟ ครับแล้วก็ capa ตัวนี้ ลง แล้วก็จะบัดกรีพวกเนี่ย224เนี่ยนะครับพอดียังไม่ได้บัดกรี ระหว่างรอเฟดจากจีนนะครับ ก็ พวก heatsink อะไรผมก็สั่งมาแล้วนะ เนี่ย heatsink เอามาใส่ TR คู่นี้นะครับ ผมสั่งมาแล้ว เตรียมไว้แล้วแต่ของยังไม่มานะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำตรงส่วนอื่นไปก่อน นะบัดกรีพวก capa พวกอะไรไปก่อน ถึงของเฟดมานะครับก็ยังไม่เสร็จอยู่ดี <laughs> ไหนจะต้อง หม้อแปลงอีก ช่วงทดลองผมอาจจะต้องใช้หม้อแปลงที่มีอยู่ครับเป็น EI ธรรมดาอย่างเงี้ยครับ มีอยู่ 15 โวลต์นะครับ ก็ test เฉยๆนะครับ แล้วค่อย ถ้ามันโอเคค่อยลงกล่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวบัดกรีก่อนนะครับ มันจะบัดกรียากหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันหลายตัวแต่ว่าผมก็ใช้เทป นะยึดไว้นะครับ ต้องกดแผ่น PCB ลงนิดนึงครับเพราะว่าตัวคาปามจะได้แนบ นะครับ ผมว่า PCB เขาคุณภาพดีนะเพื่อนๆมันเป็น PCB Plate to Hole เนาะแล้วก็บัดกรีง่ายครับแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าเปลืองตะกั่วนิดนึงเพราะว่าถ้าเราแช่หัวแรงนานๆเนี่ย ตะกั่วมันก็จะวิ่งไปด้านบนนะครับ แต่มันก็ยังยึดอยู่ นะครับ ใช้ได้เลยนะครับคุณภาพของ PCB ค่อนข้างแข็งแรง ตอนนี้ก็บัดกรี capacitor บอร์ดที่2นะครับ ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ capacitor มันจะมีบวกลบเนาะ ใส่กลับขั้วก็ระเบิดแล้วครับ 3,600 ไมโครนี่ ระเบิดดังใช้ได้นะเพื่อนๆนะ ไม่ธรรมดานะ คือเรื่องของเรื่องนะถ้าเผลอเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหน้าเรา ก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะเพื่อนๆเวลาทำงานเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ตรวจเช็คให้ดีๆครับเวลาเราทำอะไรเนี่ย ตอนแรกผมว่าผมจะใช้ตัวโต นะหมื่น ประมาณ 8,000 หรือว่าหมื่นเนี่ยใส่ บอร์ดละตัวแต่ว่าผมดูแล้ว ใส่แบบนี้ ดูสวยกว่านะเพื่อนๆดูมันขลังกว่า <laughs> ก็เลยใช้แบบนี้ดีกว่า แล้วก็ไป search ดูเจอ capa แบบนี้ด้วยก็ ของเอลน่านะครับใช้ได้ครับคุณภาพ มาตรฐานสูงอยู่ ลายปริ้นมันใหญ่เวลาบัดกรีอ่ะมัน อาจจะเปลืองตะกั่วนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ capa filter เรียบร้อยทั้ง2บอร์ดแล้ว .22 เรียบร้อย เดี๋ยวเหลือ474ตัว นะ ก็ ให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวรอ เฟดที่มาจากจีนนะครับถ้าเฟดมาแล้วก็ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ ค่อย มารายงานความคืบหน้าให้กับเพื่อนๆดูอีกทีเนาะ วันนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อนอยากจะ แค่มาเน้นย้ำแค่นั้นแหละครับว่าเวลาเราเลือกใช้คาปานะครับ เราซื้อมาก็ต้องตรวจเช็คนะมีเครื่องวัด ให้เรียบร้อย นะครับ ทำให้มัน มั่นใจว่าเอ้ยเราซื้อของมา ใส่เข้าไปแล้วมันค่ามันถูกต้องนะแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ใช่เอาของเสียใส่เข้าไปนะครับผม โอเคครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามกัน ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครชอบก็กด Subscribe ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ